อันนี้คือต้นพลับพลึงทองนะคะ วันนี้เราจะใช้ใบพลับพลึงทองมาทำกระทงนะคะ วัสดุที่ใช้ใบพลับพลึงทอง ไม้บรรทัด ธูป เทียน ดอกไม้ ลวดเย็บ แม็ก เข็มหมุด กรรไกร ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาตัดโคนของก้านพลับพลึงทองก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะวัด สาม นิ้วค่ะ แล้วก็ตัดเป็นส่วนที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาตัดเป็นแฉกจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตัดส่วนที่สองเลยนะคะ ก็จะวัด หก นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ตัด ส่วนที่สาม ส่วนนี้จะเป็นส่วนปลายขึ้นมาอีกนะคะ จะอ่อนนะคะ เราจะตัด หก นิ้วนะคะจากนั้นนะคะ เราก็จะปิดขอบกระทงนะคะ ด้วยใบนะคะ ด้วยส่วนปลายของใบนะคะ พับก่อน แล้วก็ใช้ตะปูเข็มเย็บแบบนี้นะคะ แล้วก็พับโดยรอบนะคะ ต่อใบพลับพลึงทอง จนรอบนะคะ ต่อจนรอบเมื่อต่อรอบแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดส่วนที่เกินออกนะคะ ก็ตัดทิ้งไปเพื่อให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเศษของใบพลับพลึงนะคะ เราก็เอามาปิดตรงกลางไว้เพื่อที่เวลาที่เราประกอบนะคะ จะได้ไม่มองเห็นโฟมอยู่นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ จากนั้นก็ประกอบชั้นที่หนึ่งเลยค่ะ โดยใช้ส่วนของโคนใบนะคะ ที่เราตัดเป็นแฉกไว้แล้วนะคะ ห่างริมประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ปักโดยรอบค่ะ ปักโดยรอบให้ตรงปลายเฉียงออกจากกันเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ทำโดยรอบเลยค่ะ จนครบหนึ่งรอบของชั้นที่หนึ่งค่ะ งานที่ได้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปมาเตรียมทำชั้นที่สองค่ะ พลับพลึงยาวหกนิ้วครึ่งนะคะ เราก็จะพับครึ่งนะคะ แล้วก็เย็บด้วยแม็กแบบนี้นะคะ ค่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาจะหักได้ง่าย เพราะว่ามันกรอบนะคะ เราก็ค่อยๆจับโค้งนะคะ ค่อยๆจับโค้ง แล้วก็แม็กนะคะ จนหมดนะคะ จากนั้นก็จะมาเจียนให้ได้รูปทรงตามใบด้านหน้านะคะ เจียนแบบนี้จนหมดทั้งหมดนะคะ การประกอบชั้นที่สองนะคะ ก็จะวางเหลื่อมลงมานะคะ ให้เห็นดังปลายของชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ชั้นที่สองเนี่ยนะคะ เราจะวางกลีบให้ซ้อนกันนะ วางกลีบให้ซ้อนกันโดยรอบนะคะ วางไปแบบนี้เรื่อยๆ จนรอบ สำหรับกลีบสุดท้ายนะคะ เราจะต้องเอาไปซ้อนกับกลีบที่หนึ่งนะคะ ของแถวที่สองเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่รู้ว่าตรงไหนเริ่มต้นนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ชั้นที่สามนะคะ ยาวหกนิ้ว เป็นส่วนของปลายใบนะคะ จะมีสีทองสวยงามนะคะ เราก็จะทำเหมือนกับชั้นที่สองค่ะ พอเย็บติดกันเสร็จแล้วก็จะเจียนใบให้เท่ากันกับอีกด้านหนึ่งนะคะ
การประกอบชั้นที่สามค่ะ
การประกอบชั้นที่สามนะคะ ก็ดูด้านที่เป็นสีทองชัดเจนนะคะ เพื่อความสวยงามมากขึ้นนะคะ เลือกด้านที่สีทองสวยๆนะคะ แล้วก็วางซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ เหมือนกับชั้นที่สอง ให้สั้นกว่าชั้นที่สองนะ ให้มองเห็นชั้นที่สอง ประมาณสักครึ่งนิ้วค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ วางให้รอบนะคะกลีบสุดท้ายของแถวที่สามก็เช่นกันค่ะ เราก็จะเอาไปซ้อนกับกลีบที่หนึ่งของแถวนี้นะคะ แล้วก็จัดเรียงให้สวยงาม ตำแหน่งตรงไหนที่ดูไม่สวยนะคะ เราก็ค่อยๆจัดนะคะ เพื่อความสวยงามเรียบร้อยของกระทงค่ะ เสร็จแล้วก็ปักเทียน ธูปที่เราแต่งดอกไม้ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้วันนี้เราใช้ดอกมัมค่ะ จัดแต่งโดยรอบนะคะ วางโดยรอบเพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระทงพลับพลึงทองทำง่ายๆค่ะ สิบ นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูธนภรหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ทำง่ายๆ Easy Doing คือชื่อเพจ และช่องนี้คือ Easy Doing ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูธนภรนะคะ See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye. ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ